พอเปิดคลินิกปุ๊บลืมคิด ตอนเป็นหมอรวยกว่าเยอะมาก Maline Clinic ค่ะ ตอนนี้ค่ะกำลังจะเข้าปีที่ เจ็ด แล้วค่ะ ตั้งแต่หน้าแล้วก็ทั้ง body หมดเลย นวดหน้าก็มีนะคะ คุณสามารถเปลี่ยนตัวเองให้เป็นใน part ที่สวยขึ้นได้ ดูดีขึ้น มันต้องมี cash flow cash flow คืออะไร เอ้า ไม่มี cash flow ทำไงอะต้องควัก ไม่ได้เงินแถมต้องควักอีก ไม่ happy แหละ ไม่อยากทำแหละ เคยเจอประสบการณ์ว่าพนักงานออกทางคลินิกพร้อมกัน อย่างเช่นพอทะเลาะกันปุ๊บ คนที่แบบมี power มากกว่าจะบอกว่าไม่เอาอีนี่ค่ะ ทำงานมานานความสนิท บางทีอาจจะต้องแยกแยะระหว่างงานกับความสนิท เช่นแบบมีความมาเหวี่ยงเจ้านายนู่นนี่นั่น มันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ คือเขาอาจจะอยู่นานกับเราจนเขาลืมตัว บอกว่าอยากอยู่เป็นครอบครัวยากมาก ถูกผิดเอากฎมากาง ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกัน ปีนี้อยาก rebranding เพราะอยากไปหลักร้อยค่ะ อันนี้เป็นสาขาแรกนะคะ ก็คือเลียบทางด่วนรามอินทราซึ่งไม่ไกลมากเลยเหม่งจ่ายมานิดเดียว แล้วก็มีร้านกาแฟบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ คุณสามารถเปลี่ยนตัวเองให้เป็นใน part ที่สวยขึ้นได้ดูดีขึ้น โปรเด็ดคือราคาเราอะค่ะ หลักพันก็สวยได้ ใครที่คิดว่าเคยไปแล้วไม่ประทับใจหน้าไม่เปลี่ยนลองมาปรึกษาก่อน เพราะว่าความสวยแต่ละคนไม่ได้ทำเหมือนกัน ตื่นมาเห็นหน้าตัวเองแล้วรู้สึกมั่นใจ นี่คือสวย แต่งหน้ามีความสุขออกมาแล้วมั่นใจอยากแต่งตัวสวยมันก็โอเคนะคะอ่าข้างบนนะคะมันก็จะเป็นเตียงห้องที่เอาไว้ทำหัตถการแยกกระจายสาขานะคะ ก็จะเป็นสาขาอารีค่ะ ใกล้รถไฟฟ้า บี ที เอส เลย ก็มีสาขาทองหล่อก็ บี ที เอส ได้ แล้วก็มีที่จอดรถด้วย กับสาขาสุดท้ายคือราชพฤกษ์กว้างมีที่จอดรถโล่งเลย ถ้าใครอยู่โซนนั้นนะคะ ก็สามารถไปได้เลยค่ะ รู้สึกว่าทุกที่มันก็ Red Ocean หมด เอาจริงๆ ไม่มีเราก็ต้องมีเขา ก็ถ้าเขามั่นใจที่จะเลือกในเรา เดี๋ยวเขาก็มาหาเอง หลักสิบ ปีนี้อย่า rebranding เพราะอยากไปหลักร้อยค่ะ อันนี้ส่วนตัวคือตัวเองเอาหน้าตัวเองออกแหละ คนมานี่ก็คือต้องคิดถึงหมอมิ้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเอาหน้าเราการันตีอยู่แล้ว ยาที่เราเลือกใช้อะก็จะต้องเห็นผล เราก็จะเลือกยาคือ test มาแล้วว่าเออฉีดแล้วดีเห็นผลนะ ราคาย่อมเยา แล้วก็เราจะมีความจริงใจว่าบางคนเข้ามาอยากทำอันเนี้ยแต่ถ้าทำแล้วมันไม่สวยขึ้นเราก็จะบอกว่าทำแล้วมันอาจจะไม่ค่อยเปลี่ยนนะทำอันอื่นดีกว่า ก็จะมีความตอบโจทย์กับลูกค้ามากกว่าค่ะ คือรู้สึกว่าเราอาจจะมีข้อได้เปรียบคือเราเป็นหมอโดยตรง เราสามารถรู้มากกว่าว่าอันเนี้ยมันดียังไง อันนี้ไม่ดียังไง เราก็จะเลือกอะไรที่มันดีกับลูกค้าจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้เลือกที่ราคาเป็นหลัก คือถ้าราคาดีแต่ผลไม่ดีเราก็ไม่เอามา เอาจริงๆนะ จากต้นทุนที่ได้มาถ้าในวงการหมอมันเป็นไปไม่ได้เลยในบางราคาที่จะขายนะคะ เป็นคนที่อาจจะมีความสามารถในการดูหน้าแล้วก็แบบว่าฉีดตรงเนี้ยสวย เพราะว่าประสบการณ์เยอะแล้วก็มุมมองความสวยค่อนข้างดีนะคะ บางคนเขาบอกว่ากุ้มใจตรงเนี้ยฉีดไปมันสวยไหมอะมันเต็มจริงแต่มันไม่สวยอะแต่พอไปฉีดตรงอื่นปรับแต่งหน่อยอ้าวหน้าเราดูสดใสขึ้นสวยขึ้นเล็กลง โดยที่เราทำไปนิดเดียวเองค่ะคือหนูเริ่มต้นนะคะก็คือ สองพันเก้าร้อย สามพันเก้าร้อย ก็สามารถทำเครื่องยกกระชับได้แล้ว ฉีด fat ได้แล้ว ฉีดโบท็อกซ์ได้แล้ว อันเนี้ยก็คือจุดเริ่มต้นเลย ตอนเป็นหมอรวยกว่าเยอะมากค่ะ มันไม่มีรายจ่าย มันไม่มีช่วงขึ้นขึ้นลงลง มันก็คือ stable คือพูดง่ายๆคืออาชีพเนี่ย เริ่มต้นอะพูดเลยนะว่าแบบรายได้ก็คือเดือนแรกก็ได้ ห้าหมื่น แล้วอะพอแบบยิ่งเดือนสองเดือนสามอยู่จังหวัดชลบุรีใช่ไหมคะ มันก็จะมีเอกชนที่เขามาจีบหมอไปอยู่ อี อาร์ ให้หน่อยเพราะมันเหนื่อยไง เราก็รับจ็อบด้วย ก็คือหลักแสนตั้งแต่ปีแรกที่ทำงานอะใช้ชีวิตฟู่ฟ้าอยากได้อะไรก็ใช้ อยากซื้ออะไรก็ซื้ออยากเที่ยวก็เที่ยวเงี้ย ก็คือตอนแรกที่บ้านนะไม่ได้สนับสนุนในการเปิดคลินิกแต่สนับสนุนให้เรียนหนังสือ ก็คืออยากเรียนอะไรในเสริมความงามให้ได้เรียนหมด แต่พออยากมาเปิดคลินิกก็ต้องเก็บตังค์ใช่ไหมคะ ขยันทำงาน ทำงานหนักมากนะ หามรุ่งหามค่ำเห็นหน้าอย่างนี้ก็คือแบบอยู่เวรอดนอนก็อยู่ เพราะว่าอยากได้เงิน ก็เก็บเงินมาจนเปิดคลินิก พอเปิดคลินิกปุ๊บลืมคิด มันต้องมี cash flow สมัยก่อนไม่เข้าใจคำว่า cash flow คืออะไร ทีเนี้ยแหละพอมาเปิดคลินิกปุ๊บ จากที่เราอ่ะได้เงินเดือนทุกเดือนเป๊ะๆ ต้องจ่ายลูกน้องก่อนใช่ไหม แล้วของตัวเองคือสุดท้าย เอ้า ไม่มี cash flow ทำไงอ่ะ ต้องควัก ไม่ได้เงินแถมต้องควักอีก ไม่ happy แหละ ไม่อยากทำแหละ ไม่อยากเข้าคลินิกแหละ ห้าหกวันไม่อยากเข้าแหละ อยากเข้า สองสาม วัน อยากไปทำข้างนอก เพื่อให้มีรายได้เข้ามาแบบอย่างนี้ มันก็จะไม่ work เพราะว่ามันไม่มีคนไข้ที่จะต้องรอหมอวันนี้ เพราะเรายังไม่ดังใช่ไหมคะ เดินเข้ามาหมอไม่อยู่ค่ะ ต้องนัดอีกสองวัน มันไม่ได้ปะ เขาก็ไปทำที่อื่นแล้วล่ะ แต่พอมาเป็นเจ้าของธุรกิจมันไม่ได้จบณวันนั้นเลย เรายังต้องมาดูว่าพรุ่งนี้มีเคสอะไร คนทำไปโอเคไหม พนักงานเป็นยังไงบ้าง ยาหมดหรือเปล่า แอร์เสีย น้ำท่อน้ำแตก ไฟดับเงี้ย ก็คือรู้หมด คือต้องเปลี่ยนมาคิดตั้งแต่ว่าทำไมถึงไม่มีลูกค้าเลยค่ะ ก็คือเปิดมาใหม่คลินิกอะเราเคยเคยแต่เป็นหมอที่รับลูกค้าเลยใช่ไหม เราไม่รู้ว่าเขาต้องทำ marketing หลังบ้านกันยังไงบ้าง ก็เปิดมาอ่ะเราเป็นหมอคนก็ต้องรู้ใช่ไหมว่าเป็นคลินิก อ่ะมันก็มีมาเข้าอะค่ะ แต่ว่ามันไม่เพียงพอกับความต้องการที่เราตั้งไว้ เราก็ต้องมาศึกษาแล้วว่า อ้าว มันต้องหาลูกค้ายังไง มีเซลล์หรอ เราชอบระบบเซลล์ไหม เราเข้าใจระบบนี้หรือเปล่าเนี่ย ถ้าให้มาคิดถึงตอนเนี้ยก็คือการคิดราคาแบบเนี้ยมันผิด มันต้องดูจากต้นทุนของเราใช่ปะ ก็เลยรู้สึกว่ามันต้องเป็นอะไรที่หูตาไว ขี้เกียจไม่ได้ ต้อง manage คนให้ได้ manage คนให้อยู่ ถ้าเราเป็นบ้านเนี่ยบ้านเราก็ทะเลาะกันอยู่แล้ว เราก็ต้องเป็นคนที่ตัดสินเด็ดขาดทุกอัน คือส่วนตัวนะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเป็นผู้บริหารที่ปิดตาข้างหนึ่งเพราะว่าอยู่ในฐานะหมอที่มาทำงานด้วย เพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่ามันก็ต้องอารมณ์อร่วยในบางอย่าง ต้องมีความเข้าใจด้วย เราก็จะไม่ว่าโดยตรง เราก็จะให้ลำดับขั้นไปแบบไปตินะ อันเนี้ยไม่โอเค เกรงใจลูกน้องมากกว่าจะว่าแต่ละครั้งมันคิดแล้วคิดอีกคิดแบบ คือก็ยังอยากได้โมเดลที่ว่าให้พนักงานมาแล้วเขาพอใจอยู่กับเรานานๆ เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากเปลี่ยนคนบ่อยๆใช่ไหมคะ ถ้าเป็นลูกน้องที่แบบอาจจะเป็นแบบลำดับแบบลงมาใกล้ชิดหน่อยที่ต้องรับงานจากเรา มันก็อาจจะมีบ้าง ทำงานมานานความสนิท บางทีอาจจะต้องแยกแยะระหว่างงานกับความสนิท ถ้าเขาแยกแยะไม่ได้ เช่นแบบมีความมาเหวี่ยงเจ้านายนู่นนี่นั่น มันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ อันนี้ก็จะบึ้ง ก็เลยรู้สึกว่าเขาก็ต้องไปจัดการอารมณ์ เป็นบทเรียนของเขาว่าเขาอะต้องทำงานมันก็ต้องมีความลำดับขั้น คือเขาอาจจะอยู่นานกับเราจนเขาลืมตัว การแบบบอกว่าอยากอยู่เป็นครอบครัวยากมากอย่างเงี้ย เอาจริงๆนะเคยเจอประสบการณ์ว่าพนักงานออกทางคลินิกพร้อมกัน รับมาพร้อมกันมันก็มีข้อเสียนะเพราะเขาเป็นเพื่อนกันหมด อย่างเช่นพอทะเลาะกันปุ๊บคนที่แบบมี power มากกว่าจะบอกว่าไม่เอาอีนี่ค่ะ ถ้าอีนี่อยู่หนูก็ไม่อยู่ค่ะ แต่เราก็ไม่ได้อยากให้ใครออกเพราะเรารู้สึกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวที่เขากระเทือนกันใช่ไหม แต่มันก็ต้องหักใจมาคุยกัน คือตอนนั้นอาจจะไม่ได้แบบมีวุฒิภาวะขนาดนี้ ถ้าจริงๆเอามาจับคุยกันแล้วก็เฉ่งกันไปเลย อาจจะอยู่ได้ ทีเนี้ยออกทีหนึ่งปุ๊บเนี่ยก็งงเลย พนักงานไม่เหลือเลยนะ ใจดีมาก แต่ว่าก็คือบทเรียนรู้ค่ะว่าเราใจดีมาก คือให้เขาเยอะเกินไปก็ไม่ดี เราควรจะให้ในสิ่งที่เขาควรจะได้จริงๆ ถูกใจเราแต่ไม่ถูกใจคนอื่นไง คนเรามันมีหลายมาตรฐานค่ะ แต่ถ้าเรามีบรรทัดฐานเดียวกัน ยิ่งเรามีหลายที่ คน คนทุกคนมันแตกต่างกันอะความถูกใจมันวัดไม่ได้ ก็รู้สึกว่ามีกฎไปเลย จบ ถูกผิด เอากฎมากาง ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกัน ไม่ต้องพูดเยอะด้วยว่า ก็ชี้ไปว่ามันผิดนะ เราไม่ต้องลำบากใจด้วยอย่างเงี้ยค่ะผู้คุมกฎเหรอ คือแรกๆอาจจะรู้สึกฝืนใจ แต่พอมันต้องโดนมาทุกระเบียบนิ้วอะ กว่าจะมาปรับมาถึงตรงเนี้ย ที่รู้สึกว่าตัวเองเจ็บน้อยที่สุด บาดเจ็บน้อยที่สุดแล้วก็คือต้อง save ตัวเองก่อนเนาะ ก็รู้สึกว่าตอนเนี้ยโอเคแหละ เอาจริงๆตอนเนี้ยก็ยังมีจุดอ่อนอยู่ แต่ว่าก็คือเรียนรู้ว่าการเป็นเจ้าของธุรกิจ ซี อี โอ อะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากไปมากกว่านี้ และเรา capacity ความสามารถเราอะ มันได้แค่เนี้ย เราไม่รู้จะไปทางไหนแล้วเราก็จะเลือกคนเก่งอะค่ะมาพัฒนาองค์กรเรา รู้สึกว่าการบริหารเงินอะถ้าหลังบ้านดี การ marketing เราต้องมี cash flow เก็บไว้ ปันผลออกไป เงินเย็นของเราด้วยนะ ที่ไม่ใช่เงินบริษัท เพราะเราเป็น เป็นเจ้าของใช่ไหมคะ เราไม่รู้หรอก อย่างเช่นผ่านแบบสถานการณ์โควิดมาเงี้ย ถ้าไม่มีเงินเย็นนี่คือตายแบบ อาทิตย์แรกคือนอนดูทีวีอยู่บ้านเป็นเต่าเลยเงยแค่คอแต่ก็ไม่ได้อะไรมีกระทั่งมาลินี forecast กู้ยืมเงินตัวเองให้พนักงานแต่ไม่ได้วางแผนไงว่าตอนเขาจะออกอะทวงไม่ได้ก็นอกจากจะไม่มีพนักงานทำแล้วเงินของเราก็ไปด้วยอย่างเงี้ยก็คืออันนั้นหนักเลยตอนนี้เป็นระบบแล้วค่ะ เพราะว่าโดนมาเยอะ <laughs> คือทำให้เราต้องมาวางแผนว่าเราต้องเรียนรู้การบริหารมากขึ้นการบริหารการทำการตลาดมันควรจะเป็นทิศทางไหนในแบบที่เป็นฉบับเราที่ไม่ได้แบบไปก๊อปมามันก็ไม่ได้ใช้ได้ทุกคนใช่ไหมคะเราก็มาเรียนรู้พอหลังเปิดโควิดถือว่าดีมากเลยกับการอดทนมาในช่วงโควิดไม่ใช่ว่าใจรักแล้วมาเปิดธุรกิจเลยมันต้องมีการวางแผนอันเนี้ยต้องกลับไปเตือนตัวเองตั้งแต่แรกแต่ว่าอ่ะเราก็เรียนรู้จนผ่านมาได้ถือว่าเป็นก้าวที่เข้มแข็งแล้วก็ฝ่าฟันมาได้ก็ตัวเองก็เข้มแข็งอยู่ค่ะจะบอกเลยว่าเปิดเดือนแรกก็คือยอดทะลุเลยอะพนักงานตกใจ ยอดแทบจะเป็นสองเท่ากับก่อนที่จะปิด อาจจะหนึ่งเลยเราตั้งใจมากขึ้นสองเลยคือหลายๆอย่างอะที่เรายังไม่เคยทำเราก็ออกนอกกรอบมามาตามเทรนด์มาเป็นแบบผู้นำเทรนด์ที่เขานิยมกันเราก็กล้าที่จะนำเทรนด์ตรงนั้นนะคะพูดเลยว่าเป็นหมดตั้งแต่เป็นหมอ เป็นเจ้าของบริหารคนทำเงินเดือนสั่งของเอง รู้สึกว่าต้องเป็นความเข้มแข็งในองค์กรสำหรับตัวเองนะคะสมมติมีปัญหาอะไรเด็กอ่ะเขาจะรู้สึกว่า เฮ้ยทำยังไงดีอ่ะเขาจะแก้ปัญหาได้ไม่ดีเท่าเราเรารู้สึกว่าคือส่วนตัวก็คือหนึ่งเลยต้องเข้มแข็งกล้าเผชิญปัญหาแล้วก็จริงใจ คือถ้าพูดในธุรกิจของตัวเองมันเป็นธุรกิจที่มีความเฉพาะทางใช่ไหมคะแล้วตัวเองเป็นหมอด้วยก็อาจจะมีความได้เปรียบและเสียเปรียบในบางอย่างแต่ว่าถ้าคนที่อยากเข้ามาในธุรกิจเนี่ย ต้องบอกว่าต้องใจแข็งต้องสู้ลองดูคิดดีๆก่อนดูหลายๆมุมอย่าตัดสินใจเร็วๆแล้วมาท้อจริงๆให้กำลังใจมากเลยเพราะว่าเนี่ยถือว่าการทำธุรกิจน่ะอาจจะมีต้นทุนคือเป็นหมออยู่แล้วในธุรกิจนี้แต่ว่าความรู้ทางธุรกิจเหมือนจะเป็นศูนย์ก็ยังมาได้ถึงจุดนี้อยากให้ทุกคนว่าคนเรามันสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่าเพิ่งท้อค่ะลองให้กำลังใจตัวเองก่อนอันนี้ให้กำลังใจตัวเองทุกเรื่องเลยว่าผ่านมาต้องหลายเรื่องแล้วอะเรื่องมันจะเกิดใหม่เดี๋ยวมันก็ต้องผ่านไปเอาตัวเองไปกับคนเก่งอะค่ะเราจะได้ทัศนคติแบบวิสัยทัศน์ที่มันกว้างไกล